วิดีโอนี้ก็มาดู ในส่วนที่ ไร่องุ่นพัดประภามีนะครับเนาะ แต่บางสายพันธุ์จะมีแค่ต้นสองต้นนะครับเนาะแต่ว่าก็คือว่า เราจะดูแนวโน้มทุกสายพันธุ์ครับว่า เราสามารถที่จะ ดูแล ได้ไหม หรือว่าการทำ ผลผลิตต่างๆตอบสนองกับ อย่างเรานะครับเนาะอย่างเราก็ กิน เหมือนเรากินขนม กินแป้งแล้วเราต้องการจิ้ม ในส่วนของนมบ้างนะครับเนาะน้ำตาลบ้างอะไรเงี้ยถ้าคนชอบหวาน ส่วนบางท่านก็จะกินขนมปัง จิบไปพร้อมกับ น้ำชานะครับเนาะ ก็มี ก็เหมือนกันนะครับองุ่นแต่ละสายพันธุ์รสชาติ ก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็สีสัน การดูแลอะไรพวกนี้ ที่เราปลูก หลายๆสายพันธุ์เนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นนะครับว่า สายพันธุ์นั้นดีสายพันธุ์นี้ดี แล้วก็ต้องมาดูกันอีก ก็เลยมาพูดกันถึงว่าไร่องุ่นพัดประภาเนี่ยมี องุ่นหลายสายพันธุ์จริงอยู่แต่ว่า หลักๆภาพรวม ในไร่ในสวนเนี่ย อาจจะมีเพียง ส่วนใหญ่ ตอนนี้เพียง3สายพันธุ์ ที่ปลูกนะครับเนาะที่ปลูกแล้วก็ อาจจะได้ยืนหยัดไปแบบนี้ก่อนส่วน สายพันธุ์อื่นๆก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับเนาะ จะไม่เปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บเปลี่ยนไปเลยเป็นชุดๆใหญ่ๆนะครับเนาะ ต้องศึกษาเรียนรู้กันอีก ก็จะมีในส่วนของ3หัวข้อนะครับองุ่นแดง สีแดงองุ่นสีดำ และองุ่น สีเขียวนะครับเนาะ องุ่นสีแดงเนี่ย อาจจะไม่สวยนะครับผมก็ทำเหมือนให้ความรู้ไปอีก นิดนึงตามที่ผม ปลูกมาแล้วก็เห็นลูกนะครับเนาะ ในส่วนองุ่นแดงนี่จะมีสกาลอต้าครับ150วันนะครับ แล้วก็ A1 สายพันธุ์ใหม่นะครับเนาะ A1 ลูกสีแดง สวย สายพันธุ์นี้กำลังมาดังกำลังมาแรงแต่ความแรงนั้นแฝงไปด้วย อะไรบ้าง นะครับเนาะ แล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งต้นพันธุ์ผมก็ปลูกไว้ สำหรับ A1 เนี่ยผมปลูกไว้4ต้นครับ แล้วก็เรามาดูองุ่นเขียวหัวข้อที่2นะครับเนาะ จะมีเพอร์เลต บิ๊กเพอร์เลตอันนี้ผมปลูก ผมปลูกไว้ โรงเรือนหนึ่ง ปนกันนะครับเนาะอันนี้สองสายพันธุ์นี้ แต่เพอร์เลตเนี่ยผม ปลูกเคยปลูกมานานแล้ว ส่วนบิ๊กเพอร์เลตนี่เพิ่งนำเข้ามาปลูก ผมก็เริ่มรู้ปัญหาเริ่มรู้อะไร มาบ้างบ้างแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ยูเหรียญยูเหรียญอย่างต้นนี้ครับ ยูเหรียญนะครับเนาะ ปีแรกอาจจะ ผมอาจจะบอกว่าดีนะดีนะ อะไรประมาณนี้ แต่ต่อไปไม่แน่ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนวิเลสก็อยู่หน้าคาเฟ่นะครับเนาะ ผมปลูกมาปีกว่าแล้วผมตัดผลผลิตไป3รุ่น4รุ่นแล้ว ก็ดูแนวโน้มก็ดีครับทนทานดีตัวนี้ แต่ต้องสลายเมล็ดอยู่นะครับเนาะ รอบนี้ผมก็สลายเมล็ดไป มี เมล็ดสลายแล้วก็มีติดเมล็ดบ้างเป็นบางลูกครับ แล้วก็เซซัตไซยาก็สายพันธุ์ใหม่มิกไนท์ก็สายพันธุ์ใหม่นะครับเนาะอันนี้ก็เซซัตไซยาผมก็2ต้น มิกไนท์นี่ก็4ต้นนะครับเนาะ อันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับเนาะต้องรอดูว่าต้นโต ดอกลูกออกมาเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเนาะจะเป็นองุ่น ลืมไปไม่ใช่สิเป็นของผมนี่จะมี4หัวข้อย่อยนะครับเนาะ จะมีในส่วนขององุ่นสีชมพู อีกสายพันธุ์นะครับเนาะแค่2ต้นนะครับอนูต้า2ต้น องุ่นลูกสีชมพูนะครับมาแต่มีเม็ดนะครับมีเม็ดอันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไง แล้วเอาเป็นองุ่นดำ องุ่นสีดำนะครับเนาะเห็นกันหรือเปล่าแสง มี S48 ที่ผมปลูกอยู่นะครับแล้วก็แลมโบนี่ก็ยังลงไปต้นเดียวลองดูก่อน แล้วก็มาโลนก็อีกชื่อหนึ่งก็แบ็กโอปอนะครับเนาะ อันนี้คือปลูกแล้วก็จำหน่าย มาในรอบที่แล้วและรอบนี้นะครับเนาะ แล้วในส่วนของ ว่าองุ่นพริกฟิงเกอร์ อันนี้ก็ สายพันธุ์นี้รู้สึกว่าจะยากสำหรับผมอยู่ครับทางการเลี้ยงกิ่งครับเนาะ เอาครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะการพูด แบบ เชิง ความรู้แบบนี้แป๊บเดียวกับ 4-5 นาทีนะครับ วันนี้ รอบนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ